จางหลิงเฮ่อสุดทน โพสต์ระบายความในใจหลังถูกแฟนคลับล้ำเส้น ฟาดเดือด หยุดล้ำเส้นชีวิตส่วนตัว กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงจีนเมื่อเช้านี้ จางหลิงเฮ่อพระเอกหนุ่มสุดฮอต โพสต์ข้อความเดือดผ่านโซเชียลส่วนตัว เตือนแฟนคลับที่มีพฤติกรรมล้ำเส้น หลังต้องเผชิญกับการถูกติดตามและรบกวนชีวิตส่วนตัวอย่างหนัก ในโพสต์ จางหลิงเฮ่อระบุว่า บางคนควรเลิกติดตามฉันด้วยรถยนต์ เครื่องบิน และมานั่งยองๆชั้นล่างของยูนิตฉันเพื่อถ่ายรูปฉัน พร้อมเผยว่าพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติของฉันมาก เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่า แค่เพราะฉันไม่พูดมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าฉันยอมรับมัน โปรดอย่าทำให้มันแย่ลงไปกว่านี้เลย และหยุดส่งข้อความหรือโทรหาเพื่อน รวมถึงโทรศัพท์มือถือของฉัน และหยุดยุ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเรา ด้านสตูดิโอของจางหลิงเฮ่อได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่า ทางบริษัทได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ และดำเนินการตามกฎหมายต่อพฤติกรรมร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อการทำงาน และชีวิตปกติของนักแสดงหนุ่ม งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนอย่างเหมาะสม ร่วมส่งกำลังใจให้จางหลิงเฮ่อ พร้อมเรียกร้องให้ทุกคนเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขา เพื่อให้นักแสดงคนโปรดได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข